ฉันว่าที่นี่แหละ
สวัสดีจ้า
ว่าไง
หนูชอบเล่มนี้
น่าเบื่อ
เฮ้
เฮ้เด็กๆดีใจที่ได้เจอนะ
สวัสดีครับ
เราสมควรได้พักบ้างนะ
ไปกันเถอะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอให้สนุกนะ โอ้ย เสียงดังชะมัดเลย
น่าเบื่อจังเลย อุ๊ย เออ หยิบไม่ถึงเออโอ้ย
เธอทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย เอ้ยนี่แน่นี่แน่
โอ้
เอ้ยนี่แน่
อืมเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
นี่แน่เอ้ยอย่าอายเอ้ยอาย เฮ้ยโดนฉันแน่เอ้ยอ่ะโอ้ย
ไม่นะ ฮู้เกือบไปแล้ว อ้า
นี่แน่นี่แน่เอ้ยอ่ะนี่แน่
ฮะพวกเขาเพิ่งทำกำแพงแตกเหรอ โอ้โอ
พอกันที เรียบร้อย
เฮ้ยปล่อยเราออกไปนะ
แต่ระวังไว้นะพีโร่
เย่เราจะว่ายน้ำำใช่ปล่อยเราลงเลย
เราจะว่ายน้ ปล่อยเราลงเลย
พร้อมหรือยังเด็ก
พร้อม
พร้อม
ๆไปเลย
เย้ ฮะ
ฮะ
เป็นบ้าไปแล้วเหรอนี่ฤดูใบไม้ร่วง
ทำไมเราว่ายน้ำไม่ได้ล่ะ
ไม่ได้ล่ะ
ได้สิตรงนี้ไงดีขึ้นหน่อย
เฮ้ย
ลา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 
ได้เวลาผ่อนคลายสักหน่อย
เราจะต่อสู้เพื่ออิสรภาพรอดูแล้วกัน
รอดูแล้วกัน
โอ้ย
โอ้ย เออ
เอานี่ไปกิน
โอ้ย
เอา
โอ้ยโอ้ย
นี่ด้วย
เอ้ย หลบเร็วลิซ่า
ฮะอยากสู้เหรอฮิฮิ
อึบอึบอึบ อึบอึบอึบ
ทำให้พวกเขาเห็นกัน
อือ ค่อยๆนะ ค่อยๆนะ
ฮิฮิ
พวกเขาอยู่ไหนน่ะ
ยกมือขึ้นจะถูกจับแล้ว
ถูกจับแล้ว
ฮะ
ใช้รถคันนี้ขับหนีกันเถอะ
กัน
ฮ่าฮ่าบ๊ายบาย
อย่าให้พวกเขาหนีไปได้
อุ๊ปส์
ฮ่าฮ่ามาเปลี่ยนกัน
ไปกันเลย
โอ้ดูนั่น
เราใกล้ถึงแล้ว ฮิฮิหยุดเดี๋ยวนี้เลยฮ่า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 
อ่าฉันว่าได้เวลาใช้อาวุธลับกันแล้วแหละ
ชาดาไว้เจอกันชาติหน้า
ว้าย
ไม่นะ โอ้ยโอ้
เราชนะแล้วตอนนี้เราจะทำอะไรก็ได้ที่อยากทำว่ายน้ำ
โอ้
เตรียมไปได้
ไป
ไม่
เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้า อึดอึดจ้ะ โอ้
เออโอ
เออ เออ จะแข่งแล้ว
โดดกระโดด
กระโดด
โอเคเราไปโดดตรงนั้นได้
โอเคโอเค
โอเคเอาเลย
สนุกมากเลยที่รัก
ผมก็ด้วย โอ้ว้าว
เย่เย่
น่ารักจริงๆ
ฮะ
พ่อแม่ดูสิ
เออเฮ้ย เอ้ยหนาวจังเลย
มานี่มาตัวเล็ก
อืม
เป็นเด็กดีโอเคนะ
นะ
ชูชู
ไม่ต้องห่วงเธอเป็นเด็กน่ารักมากฉันแน่ใจว่าเราจะเข้ากันได้
บายบายลูกรัก
บ๊ายบาย
โอ้น่ารักจริงๆเลยบายจ้ะไม่ต้องห่วงนะ เอาล่ะมากินข้าวได้ละ อ่ะนั่งนิ่งๆข้าวโอ๊ต เยี่ยมมากขอให้อร่อยนะ
กินสิ ไม่เอา อำยำยำอร่อย มัมมัม อิว มัมมัมมัมโอ้มีคนโทรมา ต้องไปรับก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ยำยำงำของหนู
อ้าม
พ่อแม่หนูไม่ควรจะกังวลมากนะ
โอ้โอ้
ฉันจะกลับไปกินอาหารอร่อยๆแล้ว มีอะไรใหม่ๆใน Facebook บ้างนะ
เอ๊ะ <laughs> มัมมัมมัมแต่เอ้ย หืมอ่ะฮะ หือ อะ โอ้ย อุ๊อุ๊ อ่ามัมมัมของหนูงำงำงำอิ้ว
ทำอะไรลงไปเนี่ย เลอะเทอะไปหมดแล้ว น่ารำคาญจริงๆนั่งลง จานบนหัว สนจริงๆ กินนี่ อี แล้วตอนนี้ฉันต้องใช้เวลาอันมีค่าของฉันอาบน้ำให้หนู
เอ้ ย
นี่เอาไปเล่น
ไอ้
ฉันว่าฉันต้องใช้ของใช้เด็ก
จุดจุดจุด ต่อ ว้าว ฟองฟอง เออ
โอเคเสร็จตรงนี้แล้วก็ โอ้โหไม่
อุ๊ปส์ฟองฟอง
โอ้ไม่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  ฮ่า เดี๋ยวนะ
เอาล่ะจะช่วยเดี๋ยวนี้แล้ว เป็นยังไงล่ะยายเด็กซน สนุกไหมล่ะ ได้เวลานอนแล้วนอนซะนะ ฮ่าว
ไม่ได้เด็กจะต้องนอนเดี๋ยวนี้
โอ้
ใต้เตียงไม่มี หลังโคมไฟ ไม่มีแต่มันเป็นไปไม่ได้นะ <laughs> ว่าแล้วเชียวแสบจริงๆเลย
โอ้ยโอ้
ดูสิว่าทำอะไรลงไปฉันไม่เคยเห็นทรายเยอะขนาดนี้ในชุดนอนของใครมาก่อนเลยกับของเล่นแล้วก็ของเล่น เอาล่ะเสร็จแล้ว ฮู้ ตอนนี้ก็ต้องทำให้ห้องมืดแล้วก็เข้านอน
เล่านิทานเล่านิทาน
อยากฟังนิทานหรอ ในดินแดนที่ห่างไกลมีปราสาทผีสิง แวมไพร์ชั่วร้ายผีและซอมบี้อาศัยอยู่ที่นั่น
<laughs>
โอ้ฮ่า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 
เอ๊ะเมื่อไหร่กันนะ เมื่อไหร่เขาจะมาถึงกันนะ เฮ้ โอ้ของรักของฉัน อ่าฮะฉันจะเปิดแล้วนะ อืมโอ้ ดูสิ
อะไรนะพี่โร อืมแปลกๆแฮะ
โอ้ อ นายไปอยู่ชั้นบนนะเจ้าเพื่อนตัวน้อย อืมอืม โอ้โอเอิมไม่มีใครเห็นหรอกมั้ง เฮ้ยจึ๊บเฮ้ยจึ๊บอ่า โอ้โห เจ๋งมาก
หาแจกันอันโปรดของฉัน พีโร่ ฉันเหนื่อยแล้ว อะไรเนี่ย ทดสอบความอดทนของฉันหรอ อีกแล้วหรอ อืม เช้าแล้ว ได้เวลาตื่น และ นี่มันเป็นไปไม่ได้
เฮ้เฮ้ ฉันนี่หล่อจริงๆเลย
ใช่เลยที่รัก ทุกอย่างโอเคที่รัก
จูบลาหน่อยจุ๊บจุ๊บ
อ่ะฮะ
บายทุนหัวอย่าเศร้านะ
อ่ะฮะไปแล้ว เอาล่ะคุณผู้ชายให้มันรู้ว่าใครเป็นใคร ลงถังขยะอันนี้ก็ลงถังขยะ ลงไปให้หมด เหลือแค่ไม่กี่อัน เรียบร้อย เย่ไม่มีไดโนเสาร์อีกแล้ว โอ้ ของเล่นงี่เง่า ลาก่อน
อุ้ย นี่มันอะไรกัน
เออดีจัง
ทุกคนตื่น ออกมาเร็ว ศัตรูของเราอยู่ข้างในงานของเราคือการแก้แค้น ฮึบฮึบ นี่คือเครื่องมือของพวกเรา อ่าฮ่ามันจะต้องสนุกแน่
เช้าแล้ว แปรงฟันดีกว่า อืม ถุยเออ น้ำ น้ำ เร็วๆ
อ่าฮ่ารับไปซะอย่าคนขี้โกง อืมเรามีอะไรตรงนี้กันเนี่ย
นานา อาหารอยู่ไหนเอ่ย จะมีอะไรดีไปกว่าพิซซ่าอีกล่ะ เออ
อ่าฮะ นั่นแหละจัดไป
โอ้ โอ้ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เอาไปห้าฮ่าฮ่าฮ่า
ทำความสะอาดตรงนี้ก่อน หาฮัลโหลโอว่าไงที่รักเป็นไงบ้าง
ดูนะว่าตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้น
โอ้เฮ้ยโอ้อุ๊ย
รอเดี๋ยว
หาอะไรน่ะ
ทำดีมาก
อะไร ร่องรอยมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นนะ โอ้อะอีโอ้ เฮ้ยต้องการอะไรจากฉัน
ดูซิว่าใครเอาเราไปวางไว้ที่เดิมเลยนะ
ว่าไงแป๊บนะ มันดูยอดเยี่ยมมาก ทุกอย่างดูดีและเปล่งประกายฉันจะปัดฝุ่นด้วย และตอนนี้ทุกอย่างดูดีมากว่าไงที่รัก
ว่าไงทูนหัว
คิดถึงเธอจังเลย
โอ้สวยอะไรอย่างนี้เนี่ยอืม
โล่งอก เป็นไง
เออเธอวางผิดที่นะ
โถ
เด๋อจริงๆเลย
เฮ้ย